안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวต่างๆในแวดวงวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนี่เลย สาวจูบนะครับหนึ่งใน member จาก Kiss of Life ที่ตอนนี้กำลังเขย่าความปัง ให้ทุกคนได้เห็นความเซ็กซี่แบบตัวแม่แบบเท่ด้วยเซ็กซี่ด้วยในคนคนเดียวกัน Natty นั่นเองนะครับ Natty จาก Kiss of Life X Calvin Klein นะครับถ่ายแบบร่วมกันกับแบรนด์สุดปังเลย Calvin Klein ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเพราะแบรนด์นี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงมากๆ ทางเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น sport bra เอ่ยจีน เสื้อฮู้ดชุดออกกำลังกายชุดแนว street นะครับมีหมดเลยอยู่ใน Calvin Klein แม้กระทั่งชุดชั้นในเนี่ยก็คือเลิศมากๆสำหรับแบรนด์นี้ และในตอนนี้ Calvin Klein เนี่ยเขาก็ถ่ายแบบร่วมกันนะครับกับศิลปินไอดอล K-pop มากมาย หนึ่งในนั้นนัตตี้ของเราก็ได้ร่วมถ่ายแบบกับ Calvin Klein กันด้วยนะครับนัตตี้ X Calvin Klein รูปคือปังสุดไม่รู้จะปังยังไงแล้ว เท่บวกเซ็กซี่ เป็นการถ่ายภาพนิ่งที่ดูมี movement ความเคลื่อนไหว ตอนถ่ายนัตตี้ก็น่าจะต้องเต้นด้วยแน่นอนนะครับทุกคน บางรูปก็เหมือนกำลัง twerk บางรูปก็เหมือนกำลังหมุนตัว ถ้า pose นิ่งๆ ก็จึ้งสะใจและที่สำคัญ หุ่นนัตตี้คือแซ่บมาก แซบแบบไม่รู้จะแซบยังไงแล้วนะครับ ตัวตึง gen ใหม่ล่าสุดของเกิร์ลกรุ๊ปถ้าพูดถึงความเซ็กซี่เผ็ดแซบตัวแม่ก็ต้อง Natty Kiss of Life นี่แหละที่นอนมาเลยนะครับเหล่าคิสซี่คือไม่ไหวแล้วยืนไม่อยู่ทรงตัวไม่ได้ ใจสั่นหวั่นไหวเพราะความแซบของนัตตี้ทำลายหัวใจคิสซี่ทุกคนนะครับ ใครที่ได้เห็นรูปนัตตี้ X กับ Calvin Klein แล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับความเซ็กซี่ ผสมความเท่ผสมความดุนี้ของนัตตี้นะครับหุ่นปังๆ กับการโพสท่าและถ่ายแบบเลิศๆคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่านี่แหละคือตัวแม่แห่ง Gen 5 Natty Kiss of Life คลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ